หลังจากที่เราเข้าใจนะครับคอนเซปต์ของ Pixel เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ เรามาดูในส่วนของ salepage นะครับ salepage นะครับจริงๆแล้วเนี่ย เราสามารถสร้างแบบสินค้าก็ได้ นะครับ สร้างแบบ service ก็ได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับพอดีผมมี ตัวแทนนะครับหลายภาคนะครับ เราสามารถที่จะซื้อ salepage แบบ หลายๆหน้านะครับมาใช้เนี่ยครับเช่นตัวแทนแบบภาคเหนือเนาะ ครับเขาก็จะได้ salepage แบบนี้ นี่คือหนึ่งหน้านะครับที่เราให้เขานะครับ เขาก็จะมี salepage แบบนี้นะครับ เอาไปทำการตลาดนะครับ ซึ่งทำไมผมต้องสร้างมาหลายอันแบบนี้นะครับ เพราะว่า แต่ละอันนะครับเนี่ยนะครับ ถ้าผมคลิกเข้าไปเนี่ยนะครับ คือตัวแทนเนี่ยก็ใช้ salepage เนี่ยนะครับในการทำการตลาด เพราะว่า salepage แบบไม่จำกัดหน้านะครับ เราสามารถสร้างหน้าได้ไม่จำกัดเนาะ นะครับ ซึ่งข้อดีของมันคือเราสามารถที่จะ ใส่ นะครับ Line Token หรือแม้กระทั่ง Facebook Pixel นะครับ แต่ละหน้าได้เลยนะครับ คือสามารถแยกได้ หน้านี้ใส่ Pixel อันนี้ หน้านี้ใส่ Pixel อันนี้ของใครของมันนะครับ อย่างเช่นในกรณีที่ตัวแทนนะครับ มีหลายคนมี 10 คนอย่างเงี้ย เราอยากจะให้ Facebook Pixel ของใครของมันนะครับ ในการติด ก็ได้เช่นกันนะครับ ซึ่งเราไม่จำกัดตรงนี้นะครับ ทีนี้นะครับมาอีกตรงส่วนหนึ่งนะครับ ก็คือ Line Token เนาะ Line Token นะครับ มีไว้ทำอะไร Line Token นะครับ ในกรณีที่ เราเนี่ยนะครับทำการตลาด นะครับ แล้วมีลูกค้าสั่งซื้อสินค้าออกมานะครับ อย่างเงี้ย ผมมีตัวแทนหลายภาคอย่างเงี้ยครับ เราสามารถที่จะ แยกได้เลยนะครับว่าตัวแทนคนที่ 1 จะให้เข้าไลน์1ไลน์2อย่างเงี้ย นะครับ อย่างเงี้ย ออเดอร์มาจากเพจนี้นะ ให้เข้ากรุ๊ป1ออเดอร์มาจากเพจนี้ให้เข้ากรุ๊ป2ออเดอร์มาจากเพจนี้ให้เข้ากรุ๊ป3ออเดอร์มาจากเพจนี้ให้เข้ากรุ๊ป4นะครับ ซึ่ง เราสามารถที่จะให้มันแยกได้นะครับ กลุ่มของใครของมันนะครับ ซึ่งเราสามารถสร้างได้ไม่จำกัดเลยนะครับ นี่คือข้อดีของ salepage แบบไม่จำกัดหน้านะครับ แล้ว salepage หน้าเดียวล่ะคืออะไรก็เป็นเหมือนอย่างนี้แหละครับ แต่ว่าสร้างได้แค่อันเดียวนะครับ นี่คือ ข้อแตกต่างของมันนะครับ ระหว่าง salepage หน้าเดียวกับ salepage ไม่จำกัดหน้า นะครับ ทีนี้ไอ้คำว่าหน้าเดียวเนี่ยจริงๆมันไม่ใช่ว่ามีแค่หน้าเดียวนะครับ <laughs> หลายๆคนบอกว่าเอ้ยมันมีแค่หน้าเดียวหน้านี้ใช่ไหมอ๋อมันคือครบกระบวนการครับตั้งแต่หน้าแรกเนาะ นี่คือหน้าแรกก็คือ page view เนาะ นะครับ แล้วก็กดสั่งซื้ออันนี้ก็คือเหมือนกับยังอยู่ในหน้าหนึ่งอยู่นะครับ เนี่ยครับเราก็จะมีฟังก์ชันแบบนี้เหมือนกันทุกอันเลย นะครับ เดี๋ยวเรามาลองสั่งซื้อของ ภาคใดภาคหนึ่งดีกว่า เอาภาคไหนดี สมมุติว่า นี่ภาคตะวันออก อีสานเหนือ อย่าลองสั่งซื้อแบบของอีสานเหนือดูครับ นี่ครับ คือถ้าเรากดสั่งซื้อเนี่ยข้อดีของ salepage คือนะครับ คือปุ่มมันไม่มีเยอะนะครับมันมีปุ่มเดียวหรือว่า2ปุ่มเหมือนแบบเนี้ยเมื่อกี้ อันนี้คือแบบมี2ปุ่มนะครับมีปุ่มติดต่อให้ด้วย ครับเราอยากใส่ Line ใส่ Messenger อะไรก็ใส่ลงไปได้นะครับ โดยที่การกดเนี่ยนะครับ ในการกดเนี่ยนะครับเราจะมีตัวเก็บพิกเซลนะครับก็คือ Contact แบบนี้นะครับเราจะเก็บไว้เลยว่า ลูกค้ากดปุ่มไหน นะครับที่ผมมาแสดงเมื่อสักครู่นี้นะครับ Contact เนี่ยนะครับถามว่า Facebook มันจะรู้ได้ไงนะครับว่าคนกดปุ่ม Line หรือ Messenger นะครับเพราะเราได้มีการใส่ โค้ดลงไปนั้นแล้วนะครับระบบมันก็จะรู้อัตโนมัตินะครับว่าลูกค้ากดปุ่มไหน นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมลองสั่งซื้อดูนะครับ กดสั่งซื้อนะครับ สมมติว่าสั่งซื้อ1ชุด สมมติว่าเก็บปลายทางแล้วกัน เรียบร้อย นี่ครับแค่นี้เรียบร้อยนะครับ เนี่ยระบบมันก็จะ track purchase ให้แล้วนะครับนี่คือว่า คนที่แต่ละคนที่มาถามนะครับ purchase คืออะไรเนี่ยนะครับก็คือตรงส่วนนี้ นะครับเราได้เก็บ value นะครับเราได้เก็บURL นะครับทั้งหมดไว้แล้วนะครับนี่คือ purchase แบบอัตโนมัติ จริงๆไม่ต้องมาสร้างแบบ เพจ purchase ให้ลูกค้ากดนะครับผมว่ามันก็ดูเป็นแมนนวลนะครับมันไม่ดูอัตโนมัตินะครับ ผมว่าการทำงานที่ดีเนี่ยเราควรทำแบบนี้ไปเลยนะครับก็คือใส่ purchase ไว้ในตัว product ไปเลย นะครับไม่ต้องมาสร้าง purchase แยกให้ลูกค้ากดนะครับถ้าคนชอบขายแบบแมนนวล ขายปุ๊บให้ลูกค้ากดแบบนั้นก็โอเคครับแล้วก็ไม่เห็นเป็นไรเลยแล้วก็สร้าง URL ตัวนี้นะครับเรา copy ตัวนี้ ส่งให้ลูกค้ากดก็ได้ นะครับ พอลูกค้ากดปุ๊บนะครับมันก็ track value ได้เหมือนกัน นะครับแบบนี้ นะครับสำหรับคนที่ชอบส่งให้ลูกค้ากดก็ทำแบบนี้ก็ได้นะครับ โอเคครับนี่คือข้อแตกต่างนะครับระหว่าง salepage หน้าเดียวกับ salepage หลายหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ